เอาของไว้นะเซเว่นก่อน
ไปเซเว่นไหม
ไป
ไป
เดี๋ยวดู
ไปรับของขวัญ ไปกันต่อ
<laughs> เป็นไงบ้าง
ไปเซเว่น หิว
มาทำงานกลุ่มค่ะ ของไว้ตรงนู้นน่ะตรงนู้นน่ะ
ไม่มีตังค์นะ
ส่วนของมีค่าเอาไปซะ
เออตรงนี้น่ะ
อย่างเช่นตังแล้วก็
นี่ค่ะ
โอ้ย
เอ๊ะ
ใจเลย
กูอัดคลิปอยู่ ไม่ใช่
อีแก้วห้ามโชว์หน้ากูนะ
ไม่ได้โชว์ มึงก็เดินหันหลังดิเออ
ถ้าโชว์หน้ากูตบไปที่อ่ะ
โชว์มึง โชว์แล้ว <laughs> อย่าเออ กูต่อยหน้า
ไม่รวมเงิน
โอ้เออเออเออ
ไม่รวมเงินเพราะกูไม่มีเงิน
มี60
มึงไม่อยากมา
เอากูไปขออีก40
มึงมี60
ไอ้เหี้ยร้อนชิบหาย
ติดมาม่าแดก
ใช่ไม่ได้มาม่าเด็กบ่ได้ เฮ้ย
อยากใจ
อันนี้เลย
อะไรวะ
ไอ้สัตว์บอกว่าให้ห้ามโชว์หน้าโชว์ไปแล้วไอ้เหี้ย
ส้ม
ถือได้เหรอเนี่ย
ขอตังค์หน่อยดิ อ่ะ
อย่าโชว์หน้ากูดิอีดอก
โอเค
มึงก็วางไว้เหรอ
อ้าว
ยังทำดีๆ
ทำดีๆไอ้ควาย
มันหนาวขนาดนั้นเลยเหรอ มันหนาวขนาดนั้นเลยเหรอ
เดี๋ยวขอหน่อยอีกนิดหน่อย
เป็นอะไร บ้า
ไอ้
พอแล้วมั้ง
อุ้ย
ไปจ่ายตังค์
มึงเอาแบบโคตรจะคุ้มอ่ะ
ไปจ่ายตังค์
ไอ้เหี้ยมุกเอาโคตรจะคุ้มอ่ะเหี้ย อะไร
อะไร
มึงอะไรเหี้ย ไป ไอ้สัตว์กูยืมตังค์หน่อย
ฮะ
ยืมตังค์หน่อย
เออทำไมอะ
เออกูอยากกินบ้าง ขอตังค์หน่อยดิ
กระเป๋า
เฮ้ยสัตว์เท่าไหร่วะ แก้วเท่าไหร่
อย่าเกินนะเออเก็บเลย
ไม่เก็บครับแก้วละเท่าไหร่
แก้อะไร23
ฮะ
23
มึงมีเท่าไหร่
50
สัตว์
เอาตังกูมา
จ่ายให้กูด้วย
เอา
จ่ายให้กูด้วยนะ
เฮ้ย
ห้ามไม่ออก ไอ้ถือให้ทำให้กูหน่อยเร็วๆ
ถือนี่ด้วย อือหือ มันเที่ยวมันพร้อมใช้งานแล้วเนี่ย แป๊บนึง ตอนนี้มันไม่ออกอ่ะ
เอาเอาไอ้เหี้ยนี่ก็ได้ มันคือเหี้ยอะไรวะ
เจอ สับรถ
โอเค กูแดก
มันเป็นน้ำน่ะ
เออ เอาได้แล้วมั้งไอ้เหี้ยน้ำปั่นหน่อย
ผสมเลย
เออผสมเลย
มันก็ไม่ออกเหมือนเดิม
เอาอันนี้เอาอันนี้
มึงถือให้ดีๆหน่อยดิ
โอเค จะเอาแล้วเหรอ เด็กน้ำปั่นแม่งเลย
พอแล้วมั้ง
เออ ไอ้เหี้ยสับปะรด
เออ
มันรสชาติยังไงวะ
กูไม่รู้ตอนนี้กูครอบตองอยู่ ฮิ
โอ้
โอ๊ย
ย
โทษโทษ
เอาไปจ่ายที่กูถือให้เร็วๆ
ใจ
แล้วก็แดก
อย่า
เออ
ตอนนี้อยู่กับเพื่อนนะคะ ไปทำงานต่อ
นี่ มาตีเว้นแน่เลย
เออ
เออ
อ้าว อันนี้คือน้ำอะไร น้ำโค้กเหรอ
สับปะรด
ก็น้ำมันมา
สับปะรด
เสาวรส
ไม่ใช่สตังค์
เดี๋ยวพี่เปลี่ยนแก้วให้นะ แก้วนี้มันเป็นแก้วของ Slurpee เดี๋ยวพี่เอาแก้วอื่นให้
โอเค
เอาสูตรด้วยนะครับ
กี่บาท 20 30 20
อู้มึงดูสมองสิ
30เท่าไหร่วะ
มึงดูสมอง
เออ
สวัสดีครับเพื่อน ผู้เบื่อใจวะ
ไม่รู้แหละกูจ่ายไปมั่วๆ
ไอ้เหี้ยมุกไปแล้ว กูไม่น่าเชื่อเลยว่าคุณจะเจอน้อง
เอ้า
อ้าวไอ้สัตว์
<laughs> โชว์แล้วโชว์เลยโชว์แล้วโชว์เลย
ไอ้พี่พูดอยู่ไหน ตู้ตู้
ยังครับ
มาผักหวานมา
คิดตังค์ยังยังเหรอ
ยัง รอเพื่อนก่อน
ไม่รู้ราคาเลยค่ะ
รอเพื่อนก่อน
อย่างเดียวลูก
รอเพื่อนเพื่อนไปเปลี่ยนแก้วหน่อย
นั่น
ถึงใช่ก็ต้องมารอ
ต้องใช้
เอ้ยมายังนะ มายังวะมายัง
อ๋ออันนี้เป็นคูปอง
อะ เมื่อไหร่เพื่อนจะมาวะ
เปลี่ยนหรือลูกเทียน
20 30 35 40 45โอ้ยอะไรจะบ้า
ลงมา ได้ค่ะ
เอาตังค์หล่นแล้วหล่นแล้ว
ด้านนี้ได้นะคะ
ไอ้มือสั่นแล้วนะ
อันไหนก็ได้ค่ะ
จะจ่ายเงินแล้วนะ โอ้ย นั่งเลย นั่งลง นั่งลงเลย ไหนวะ เออมาแล้วก็ดี รอตั้งนานเลย 45 บาท
45
45
26 บาท
เอากูนับได้ กูนับอ่ะ
พี่เขาลดราคาให้
ฮะ จริงดิ
จริง
อ่า
กี่บาทไม่รู้ แค่นี้กันนะคะ